สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่คือรายการปองกูลยอดนักก๊อปครับตอนแรกคิดว่าเทปนี้จะไม่มีอะไรมากแล้วแต่ว่าพอคิดเมนูมาโอ้โหทำอีกแล้วครับสองวันอีกแล้วทุกคนครับไปดูครับโอ่งอบไก่หรือว่าไก่อบโอ่งไป
ใครจุดเตา
มึงไง
แล้วให้ใส่ถุงมือทำไม
ยังชอบนางงามคนนั้นอยู่ปะ
เลขาชอบโทร
อุ้ยอุ้ยเพื่อไปหาเพื่อไปหา
ลองอ่ะเดี๋ยวผมสอนร้องเพลง
นี่มึงสอนร้องเพลงกับกูเหรอนะ โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยกูโค้ชเดอะวอยนะ
แฟนโอ๊ตปราโมทย์ไปว่าไม่รู้แต่ว่ามีเรื่องแฟนโอ๊ตปราโมทย์บนเวที
หุย เอาแล้วเอาแล้ว ไอ้เหี้ยแล้วรีบด้วย โอ้นี่มึงแฉเวิร์กพอยต์เหรอ
ผมเริ่มต้น
หมดเวลาแล้วครับขอบคุณครับขอบคุณครับหูย
โอ้ขอบคุณครับ
โอ่งอย่าบอกนะมึงโดนประจานจากชาวเน็ตเลยนะถ้ามึงแบบแดกหนังไป เว้ย เว้ย
Yummy.
วันนี้แขกรับเชิญเราเขา โอ้โหมาจอดรถรอเลยนะครับเนี่ยไหนเป็นยังไงนะ ไอ้อง
โอ้โห้
โอ อาจารย์แล้วไม่ไปบ้านก่อนนะ
เอาก็นัดมาที่นี่แล้วประตูบ้านเขาไม่เปิดนอนฟังเดอะช็อคจนหลับไปเลย
กูก็เดินมากูมามองเอ๊ะตายยังวันนี้ไอ้ตัวนี้ เฮ้ยลงมาก่อนนี่ออฟฟิศใหม่ครับโอ้โหคุณโองเป็นไงยิ่งใหญ่เกรียงไกรใช้ไรเชิบเชิบเฮียนี่แล้วคราวหลังเนี่ยคุณมาใช้ครัวได้เลยตรงนี้
จริงไหมเนี่ย
และตรงนี้เดี๋ยวจะทำสวนนี่คุณมาใช้ได้เลย
โอเคผมรอเลยออฟฟิศพี่ตรงเนี้ยกับบ้านผมอันไหนเสร็จกว่ากัน
บ้านมึงเหรอ ถ้าออฟฟิศเนี้ยเสร็จไม่ทันบ้านมึงนะกูจะเช่าทำไมกูจะเช่าทำไม ที่ต้องมาที่นี่ทำไมรู้ไหม
เพราะอะไรอ่ะ
จริงๆออฟฟิศจะไม่เสร็จนะ
อืม
แต่เราทำอะไร
ทำอะไร
ไก่อบโอ่ง
อ๋อแล้วได้โอ่ง
ข้างหลังบ้าน
อ๋อเป็นโอ่งที่เราซื้อมา
โอ่งของบ้านนี้แหละ
พี่โอสวัสดีครับ
ไหนอุ่น
สวัสดีครับสวัสดีครับ รู้จักผมไหมครับพี่
วันนี้ดารา
เออที่เล่นโฟกิงอ่ะ
โอคิงก็ดูไหม
เออ
เฮ้ย ไม่เลยไม่เลย
ที่สาวเมืองแป้เอา
เสียใจแต่ไม่แคร์พี่หวายไง
เกี่ยวอะไร มึงจำไม่ได้ใช่ไหมเสียใจแต่ไม่แคร์จำได้ไหมตอนเด็ก
ตอนเด็กไง
อ๋อ
ตั้งแต่โตขึ้นมา
คนนี้เหรอ
ไม่ใช
โอ้ย
่ ไม่ใช่หนู
ที่แอบแม่เล่นน่ะเหรอเออนี่แหละใช่ไหมเนี่ย
เอ อ
กูจะดูดิว่าวันนี้คนดูไหมอันไหนจริงอันไหนเท็จแล้ว คุณโองไหนคุณบอกหน่อยดิว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันแบบไหนมั่งไม่ของ
ทำไก่อบโอ่งโดยใช้โอ่งมาอบไก่
งงปะ ใช้โอ่งไงในโอ่ง
แล้วมาใช้โอ่งเพื่ออบโอ่งอบไก่แล้วใช้ในโอ่ง
โอ้โหแล้วที่สิบแปดว่างไหมพฤศจิกาเอาว่างงั้นงั้นเราทำอะไรกินกันไหม
ว่างดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ที่บ้านก็นอนพักก็นอน
จริงๆอยากหาอะไรที่มันแบบที่มันจะลงใจรู้สึกว่าแบบไปถึงแล้วมันรู้สึกทำให้ร่างกายมันผ่อนคลายมันเป็นวันหยุดด้วยไง
เอา
มีไหมมีมีอะไรแนะนำไหม
ไปดูสับเปลือไหมช่วงนี้เขาได้กระแสแรง
ใช่สามร้อยล้านแล้วไอ้เหี้ยเออ แต่อยากไปดูอะไรที่มันพูดถึงเรื่องราวของความรักความอกหักอะไรเงี้ยเออ
เอาแล้ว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 
คอนเสิร์ตแบบเบิร์ดเบิร์ด
ไม่แต่กูเป็นคนชอบอุลตร้าแมน
เอาแล้วตรงแล้วตรงประเด็นแล้วตรงประเด็นแล้ว
เฮ้ยกูชอบอุลตร้าแมน
ไปหาพี่โอมไหมไปถ่ายคลิปพี่โอมไหมพี่โอมค็อกเทล
โอมค็อกเทลสะสมอุลตร้าแมน
เออเขามีเป็นคอลเลกชันเลย
เฮ้ยน้องไวเลสคืนตรงไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันก่อนนี่ แม่ มึงท้องง่ายจริงเลย
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าทอล์กโชว์คุณพี่โอมไปทอล์กโชว์คุณถ้างั้นจะได้ไปที่เดียวเลย
มีพี่โอม
Slot Machine Clash แล้วก็รู้สึกมีบอดี้สแลม
พวกนี้ที่พูดมาคือเล่นเปิดให้นะ
โอ้
คือเล่นเปิดให้แบบคนละเพลงคนละเพลงคนละครึ่งเพลง
และและจังหวะที่นี่ออกคือจังหวะคนไปเยี่ยว
อ๋อ
อ๋อจังหวะดูคอนเสิร์ตแล้วไปเยี่ยวจังหวะเจ้าภาพที่บอกคนเดินออกไปเยี่ยว
พี่ป๊อปเป็นคนชอบทำไอ้ไก่อบโอ่งอยู่แล้ว
กูแดกไก่ไม่ได้
เออว่ะ
แล้วประเด็นคือ แม่งก็ create เมนูกันว่าอยากจะทำอะไรแล้วก็โอ่งแม่งก็ไม่ได้หาง่ายโชคดีนะ
อ้าวแล้วไม่โทรก็มีเบอร์อยู่ไม่หาง่ายไงบ้านก็รู้
โทรเคยรับไหมมึงก็รับแต่สายผู้หญิง
เอาแล้ว
เลขากูโทรไปมึงก็ไม่รับ
ยังชอบนางงามคนนั้นอยู่ปะ
เลขาชอบโทร
อุ๊ยอุ๊ย
แล้วที่บินไปหาเลยนี่เรื่องจริงปะ
ไม่เคยบิน
นั่งรถตู้
นั่งรถตู้ไปเหรอ
นั่งรถไฟไป
นั่งรถไฟ เพื่อไปหาเพื่อไปหา นี่ทุกคนครับไก่เนี่ยผมหมักไว้แล้วเนี่ยเมื่อคืนซึ่งกูหมักจริงๆเดี๋ยวกูมีฟุตให้มึงดูด้วยว่าหมักกันจริงๆนะครับ
สอนวิธีการหน่อยได้ป่ะผมทำไม่รู้เลยว่ามันทำยังไงไอ้ไก่อบโอ่งต้องใช้โอ่งจริงๆเลยเหรอ
คือวิธีการเนี่ย ใช้โอ่งจริงเพราะว่าให้ความร้อนมันอบอวนอยู่ในนั้นแล้วกูบอกเป็นเมนูที่ยากมากนะมึง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ยากเพราะอะไร
เพราะอะไร
อบทีหนึ่งสองชั่วโมงนี่มึงรู้เรื่องนี้ปะเนี่ย
ไม่รู้
ก่อนจะรับงานดูให้ละเอียดนะ
ไม่รู้เรื่องเลยสอนผมหน่อยดิผมอยากรู้
ก็นี่ไงเอาออกมาแล้วจะทำยังไงอ่ะ
ก็เสียบค่ะพี่
งั้นเดี๋ยวแบ่งหน้าที่ก่อนเพราะว่ากูว่าเรื่องนี้ยาวฝากใครจุดเตาให้หน่อย
ใครจุดเตา
มึงไง
แล้วให้ใส่ถุงมือทำไม
จุดเตานี่มันต้องมีวิธีการแบบ
เฮ้ย
นี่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 
ผมถ่ายคุณพระช่วยมาผมรู้ว่ามันใช้วิธียังไงคือตอนแรกอ่ะเราทำเป็นทำก่อน
เออ
พอได้ฟุตทำแล้วปุ๊บ
เออ
คัดจากนั้นเอาลอนสันลาดเลยแล้วก็เอาไฟแช็กจุดแล้วก็ไฟมาแล้วก็ไปตัดต่อเอา
โอ้นี่มึงแฉเวิร์กพอยต์เหรอ
ปองกูลไม่ทำอย่างนี้นะ
ของกู
ใช่
ปองกูลสั่งหมูกระทะมา
ทำไง
เออ
อ่า
แล้วให้เขาจุดให้
ไม่พี่ปองกูลสั่งไก่อบโอ่งมาเลยตอนนี้
จริงดีดปั้วนี่ขึ้นเลย
มาแล้ว
ง่ายๆเลยนะทุกคนเอาให้ถ่านแม่งติดแล้วพอถ่านมันติดเสร็จเอาให้ถ่านมันมอดแล้วค่อยเข้าไปเพราะถ้าถ้าเข้าไปแบบนี้นี่ไก่ไหมจริงๆเรื่องราวของทอล์กโชว์คุณพูดถึงเรื่องของความรักใช่ไหม
อ่าความรักเป็นหนึ่งในนั้นครับพี่ป๊อปจริงๆทั้งหมดทั้งมวลมันก็เรื่องชีวิตนั่นแหละ
ชีวิตของคุณ
ทุกคนเลยคนเรามันเหมือนกับว่าถ้าสมมติเป็นอุลตร้าแมนใช่ป่ะเราก็เหมือนเป็นซูเปอร์ฮีโร่คนหนึ่ง
เออ
ที่ออกไปต่อสู้กับสัตว์ประหลาด
เออ
แต่ว่านั่นคือสิ่งที่คนเห็นเบื้องหน้าไง
เฮ้ย
เบื้องหลังอ่ะผ่านอุปสรรคเสร็จเขาไปอยู่คนเดียวเขาถอดชุด ที่ทุกคนมองเห็นปุ๊บเฮ้ยมันมีความเศร้าความโศกอยู่นะเว้ย
เอาจริงๆนะครับถ้าทุกคนอยากรู้รายละเอียดนะกลับไปดูผมกับพี่อุ่นในช่องเลวานดอฟสกี้ได้เลยนะเพราะว่าก็คุยเรื่องนี้ไปเหมือนกัน
ไม่กูดูกูดูแล้ว
ไอ้เหี้ยสนุกเลย
เป็นไงบ้างพี่
ไม่ได้อะไรนี่
ไม่อยาก
วันนี้กูมาย้ำเลยที่มันต้องมาของเราเพราะอะไรโอ่ง
เพราะอะไรพี่
เพราะอันนั้นบัตรยังไม่ไปนี่บัตรนี่
อ๋อ
มึงโปรโมทที่อะไรโปรโมทก่อนโปสเตอร์มาอีก
โปรโมทก่อนจะรู้ราคา มึงไม่ขึ้นราคาให้เขาด้วย ไม่รู้ขายที่ไหนด้วยตอนนั้นน่ะ
พี่มันไปถ่ายอันนี้ยังไม่รู้อะไรเลย
แต่อันนี้เป็นอันที่กูถามไอ้โอ๊ตเลยนะว่าอะไรที่ทำมึงเลือกทำทอล์กโชว์ในวันที่ไม่มีใครก็ทำกันเลยวะมันมียุค สองพัน เว้ยเป็นยุคที่ทอล์กโชว์ทำทุกเดือน แล้วก็หายไปเลยเว้ยแล้วทำไมมึงถึงมาเลือกทำในยุคนี้วะ
เราไม่จำเป็นต้องเหมือนใครไงพี่
นี่ไงสุด
เราไม่จำเป็นต้องเหมือนใครเราอย่าไปเดินตามรอยเท้าคนอื่นดิถ้าเราเดินตามรอยเท้าคนอื่นเมื่อไหร่จะมีรอยเท้าของตัวเองวะ
การที่มึงเดินตามรอยเท้าตัวเองอะแล้วหลงป่ามึงเคยเห็นไหม
ก็เนี่ยสิบแปดเนี่ยน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละสิบแปดเนี่ยน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
ถ้าตอนนี้บัตรหมดแล้วเนี่ยคุณมีอะไรจะพูดกับคนดูไหม
เสียใจด้วยนะครับบอกบอกแล้วให้รีบจอง
เฮ้ย โอ้
แต่ถ้ามันยังไม่หมดอะยังไงฝากจองกันด้วยนะครับ Ticketmelon
เก็บไว้สองแบบ
เอ้ยลืมบอกไปพี่ป๊อปโอ่ง merchandise หน้างานดีมาก
เฮ้ยเป็นยังไง
จริงเหรอ
น่ารักมากๆเลย
รู้เหรอเพราะว่าเทปผมยังไม่รู้นะว่าเหมือนจะได้คืออะไร
มึงคราวหลังก็อย่ารีบค่ะ
ออกแบบโดยพี่เป๋งชานนท์
อู้
โอ้โห
พี่เป๋งชานนท์นี่คือคนที่เป็นคนออกแบบโปสเตอร์ด้วย
เป็นอาร์ตได
โปสเตอร์ที่แบบยืนนอนอ่านั่งแล้วกำไมค์แล้วยิ้มอย่างเงี้ยโอ้ตอนถ่ายสนุกมากพี่เป๋งบอกไอ้อุ่นค้างเยอะๆในขณะที่เพ่งเปิดเพลงบิวด้วยเพลงหินเหล็กไฟ
อ่า
ไม่อยากให้เธอท้อง
สู้
ไม่อยากเป็นพ่อเด็ก
อ้าวไม่ไม่มีสักท่อนเหรอ
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
อ๋อพี่ก็ร้องหลบที่ร้องอ่ะเดี๋ยวผมสอนร้องเพลง
นี่มึงสอนร้องเพลงกับกูเหรอนะ โอ้โห โอ้โหไอ้ไอ้โอ่งกูโค้ชเดอะวอยนะ ไอ้โอ่งไอ้สัตว์
มึงบ้าหรือเปล่านี่ผมห้อยไว้เรียบร้อย
เดี๋ยวผมให้คุณเลือกเลยว่าคุณจะเอาเวลาเท่าไหร่
มีแบบว่าฟุตแบบที่เตรียมไว้เสร็จแล้วแอบอยู่นี่ปะเนี่ย
ไม่มีนี่คือไก่ตัวแทนของคุณ
เฮ้ยเพราะว่าอะไร
เพราะคุณจะต้องบอกเวลาไง
อ๋อ
คุณจะเอาเวลาเท่าไหร่สมมุติว่าคุณเอาห้าสิบสองนาที
อืม
ตัวเนี้ยสมมุติแม่งออกมาแล้วไม่สุก
อืม
มึงต้องแดก
กินทีก็ตาออกแสงอะ
อ้วกกูยังอยู่ในรถอยู่เลยนะ
ไอ้แล้วไม่ออกมาทิ้ง
ผมว่าหนึ่งชั่วโมงยี่สิบของผมนะหนึ่งชั่วโมงยี่สิบ
ของกูหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
อ่ะเพราะงั้นพี่องค์หนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้า
อ่าจะได้ไล่ๆกันเฮ้ยทำอะไรพี่ป๊อป
นี่เอาลงเลย คือวันนี้แดกหมด
แดกบด
โอ่งเอิงอะไรเนี่ยจะเราจะแทะกันให้จบเลย
ไม่ใช่ไม่ต้องถึงขนาดนั้นแล้วถ่านที่เท่าจากถ่านเนี่ยเราก็จะเอาไปใช้เป็นปุ๋ยได้
อ่าเป็นปุ๋ย
แต่เวลาที่เอาใช้ไปปุ๋ยเงี้ยเออมันต้องไปดูคอนเสิร์ต Unnerman Stand Alone ด้วยไม่ใช่คอนเสิร์ตด้วย
ทางเข้าเฮียไม่ได้สนอะไรเลยเหรอ
เดี๋ยวแล้วทับทามแขกรับเชิญอยู่แต่ยังบอกไม่ได้ว่าใคร
มีมีใบใบไหมใบใบอยากเห็น
อักษรย่อมีไหม
ไม่ได้ไม่ได้บอกไม่ได้จริง
โอ๊ตปราโมทย์นี่คุณจะเห็นไหม
ๆอ่ะบอกนี้เลยโอปาโมไม่ว่างวันนั้น
เอางี้โอ๊ตปราโมทย์คนเฉยๆละแฟนโอ๊ตปราโมทย์ไปป่ะวันนั้น
อุ้ย <laughs> อุ้ยแฟนโอ๊ตปราโมทไปว่าไม่รู้แต่ว่ามีเรื่องแฟนโอ๊ตปราโมทบนเวที
หุย
เอาแล้วเอาแล้ว
หุย
อ่ะพี่พี่ป๊อปเอามุมไหน
เอาของกูก่อนเลยมุมนี้
อ่ะมุมนี้นะ
พี่ป๊อปเท่าไหร่ชั่วโมงครึ่งใช่ป่ะ
ชั่วโมงครึ่ง
อันนี้ของพี่โอนนะมุมไหน
ของผมเหรอเอาตรงข้ามพี่ป๊อปโอ่งเอาตรงข้ามพี่ป๊อป
พี่
อันนี้ตัวนี้ของผมเดี๋ยวผมเอาเอากลับไปอบที่บ้าน
เฮ้ยมึงเอาตรงนี้ดิ
ชัวร์ อ๋อ
เอาด้วยกันดิ
อ่ะผมเอาตรงนี้เลยของผมคือตัวเล็กสุดนะ
อ๋อนั่น มีมีอยากจะขายรอบไหนเป็นพิเศษไหม
แล้วแต่คุณชอบแต่บอกตรงนี้ว่าสองรอบไม่เหมือนกัน
หุยเฮ้ยเฮ้ยสองร้อยเหมือนกันเอางี้ถ้าใครซื้อตั๋วไม่ทันกูบอกงี้เดี๋ยวกูจัดของไอ้โอ่งไปด้วยมึงจัดตรงไหนนะสยามสแควร์วัน
สยามสแควร์วัน
เดี๋ยวกูจัดไอ้โอ่งตรงประตูน้ำ
โอเคโอ่งอ่างมานั่งข้างโอ่ง
เออ นี่
ทอล์กโชว์โอ่งอ่างมานั่งข้างโอ่ง
จัดเลยวันที่สิบแปด
บัตรเท่าไหร่เนี่ย
บัตรประมาณสี่ร้อยแล้วไม่รวมใบสั่ง ถ้ากูพูดถึงขนาดนี้นะกูบอกเลยว่าถ้าไอ้โอ๊ตปราโมทย์มันจะปั้นมึงเดี๋ยวกูปั้นไอ้โอ่ง
ครับ
อ่า
อ่า
เดี๋ยววันนี้วัดกันให้ดู
ถูกกันเลย อ๋อนี่ไงที่บอกว่ามีแบทเทิล
<laughs> ไม่รู้เรื่องเหรอไม่รู้เรื่องเหรอ
ไม่มี
เดี๋ยวกูจัดให้ดู
เซอร์ไพรส์อีกแล้วเนี่ย
ไปดูครับ
เฮ้ยโอ้โห ส่งสวยด้วย
นี่ และนี่คือศึกคนไทยพูดไปเรื่อยครับทุกคนเจอกันระหว่างอุนเนอร์แมนกับโอ่งเนอร์แมนครับไป คำแรกที่คุณอุนจะต้องพูดในหนึ่งนาทีนี้นั่นก็คือเอาคุณหยิบเอง
ผมหยิบเองเหรออย่าหาว่าโกงพี่ป๊อปหยิบ
หยิบเองเลย เฮ้ย โอ่งหยิบให้มาคำมันนะ
เฮ้ยอ่ะเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเลยอย่าปอบเป็นเซมซีเลย
อุ้ยไอ้เชี่ยตก คุณจะต้องพูดรักแรกไป
รักแรกเริ่มต้นที่ตัวรอ
อุ้ย
แล้วแตกหน่อจากรอเป็นกอไก่
อือหือ
ไม่หันอากาศผันกลางระหว่างใจรวมกันไซส์เป็นคำว่ารักสลักสวง
โห
นี่ รักแรกทุกคนเคยมีครับรักแรกคุณมักจะเจ็บเสมอเพราะว่าคุณรับมือกับรักแรกด้วยความไร้เดียงสาถ้าคุณอยากรู้ว่าคุณจะหายเจ็บจากรักแรกอย่างไรคุณเจอกันได้ครับสิบแปดพฤศจิกายนโรงละครสยามพิฆเนศทิกเก็ตเมลอนจองได้เลยครับอุนเนอร์แมน Stand Alone
เดี๋ยวนะมึงขายของอย่างเดียวเลยไอ้สัตว์
คุณจับให้ผม
อันนี้ครับ
คนไทยพูดไปเรื่อยคนที่สองครับ
อาร์เซนอล ถ้าพูดถึงเรื่องอาร์เซนอลอันนี้คุณกำลังคุณมาถูกทางและคุณกำลังอยู่กับพิธีกรรายการโคตรเซียนพิธีกรรายการฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในช่องโคตรคูลเพราะว่ามีรายการเดียวเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงอาร์เซนอลผมจะบอกทุกคนเลยว่าผมเริ่มต้น
หมดเวลาแล้วครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ยังไม่ถึงนี่เลย
เขาเพิ่งจั่วหัวเองนะอะไร
เอาเหรอ
เอออาร์เซนอลเนี่ยทุกคนอาจจะรู้อาจจะเชียร์มาตั้งแต่ว่าอาร์เซนอลสำหรับผมนะครับมันคือความรักความห่วงใย
เฮ้ย
เพราะผมจะได้อาร์เซนอลเริ่มตั้งแต่ปีใหม่สงกรานต์หรือว่าเทศกาลใดๆก็ได้เขาจะมาห่อมาในกระดาษห่อของขวัญซึ่งมาเป็นไอ้วงกลมผูกโบริบบิ้นอย่างดีแกะออกมาแล้วก็นั่นแหละครับทำให้ผมรู้จักอาร์เซนอลด้วยรสชาติด้วยความหวานที่กลมกล่อมทำให้ผมหลงรักคุกกี้คุกกี้อาร์เซนอลไปโดยปริยายไว้เจอกันใหม่ครับ
อืม
อี พี หน้า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียมันจบอ่ะแม่งจบแล้วมันมีมันคมสุดท้ายของมัน
คมคายคุณมีคุณมีสั่งลาด้วยแต่เอาจริงๆนะผมว่าเราสองคนนี้แม่งทั่วไปว่ะ
เออ
amateur เลยอะมือสมัครเล่นเลยอะ
อะ
เฮ้ยคุณโชว์
กูด้วยเหรอ
Professional ให้ดูหน่อยสิ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงดู professional
เดี๋ยวผมจับให้
โจทย์เดียวง่ายไปองค์มึงกับกูจับคนละอันแล้วให้แล้วให้พี่ป๊อปพูดเลย
คนละโจทย์ อ่ะมา
ฮะสองคำเลยเหรอ
พี่สองโจทย์
คำเลย ป๊อปปองกูล
อุ้ยโอ้โห สบาย
ป๊อปปองกูลเสร็จต่อเลยสุกี้หม้อรวมสุกี้หม้อรวม
ไม่ค่ะไม่
เอาแล้วไอ้เหี้ยเรื่องใหญ่แล้ว
ได้ครับ
เชิญ
เจอครับ
อ่ะทุกคนครับคุณเคยรู้จักป๊อปปองกูลกันมาแล้วป๊อปปองกูลเนี่ยเป็นบุคคลที่มีเพื่อนมากมายหลากหลายจริงๆนะครับทุกคนครับคุณยังไม่รู้เรื่องนี้เขาไม่เคยพูดที่ไหนเขาจะพูดถึงวงการสุกี้หม้อรวมครับว่ามีใครบ้าง <laughs> พูดถึงสุกี้หม้อรวมมันก็เป็นการรวบรวมระหว่างนะครับผักซึ่งเป็นวิตามินเนื้อซึ่งเป็นโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตซึ่งเป็นความหอมหวานของรสชาติที่อยู่รวมกันถ้าพูดถึงโปรตีนคุณนึกถึงใครครับ
อาร์ตบารุสป่ะฮะเฮ้ยโอ้ตายแล้ว
อุ้ย โป้งตีนโปรตีนเขาจะไปด้วยกันเปล่าคาร์โบไฮเดรตตัวเชื่อมแห่งความอิ่มและอร่อยอร่อยโอ๊ตปราโมทประธาน คนที่สามวิตามินตัวนี้นี่ถ้าจะเอาด้านความตลกปกฮาเนี่ยเขามีอยู่แล้วคุณอุ่นภาคภูมิ สามคนนี้รวบรวมกันเป็นสุกี้หม้อรวมส่วนใหญ่ไปที่ไหนนะฮะ
พาราพาราพารา
ทาราใช่ใช่ใช่ขอบคุณมากครับทุกคน ภาพของกูเป็นไง
นะฮะ
ปรมาจารย์อ่ะ
กูเอาเพื่อนมาพูดได้
เออ
เป็นเรื่องปกติ
ขอสี่คำในหนึ่งนาทีได้ป่ะ
พอแล้วไอ้สัตว์
แล้วระหว่างนี้จากที่เราไปเป็นแบบ stand alone พูดไปเรื่อยแล้วตอนนี้ไก่ไหม้แล้วนะไก่ไหม้แล้วไก่ไหม้ไก่
ไปไปดูไก่ไปดูไก่หน่อยไปดูไก่หน่อย
ไก่ alone แล้วนะแต่นี่เราจะกลับด้านแล้วเพราะว่าหนังมันเริ่มกรอบแล้วแล้วหนัง
อืม
ที่ไม่ต้องการความร้อนเข้าข้างในทีนี้เราจะยกออกมาเพื่อเปลี่ยนตะขอกลับด้าน
อืม แต่ก่อนจะกลับด้านเนี่ยผมจะให้อุนเนอร์แมนเขากลับบ้านก่อนนะ
โอเค
เพราะว่าวันนี้เขาป่วยมาเดี๋ยวให้อุนเนอร์แมนฝากอีกหนึ่งรอบ
เอาจริงๆวันนี้ป่วยเลยวันนี้อ้วกระหว่างทางมาแต่ว่าเกรงใจมากก็ฝืนๆกันไป
เฮ้ยคุณคุณสนุกนี่คุณบอกว่าสนุกหน่อย
สนุก สนุกมากปองกูลยี่สิบสี่แล้วก็ดีใจมากด้วยได้มาปองกูลยี่สิบสี่ครั้งแรกเลยออฟฟิศใหม่ของพี่ป๊อป
กูก็มาครั้งแรกเหมือนกัน
เอาเหรอหลังจากนี้ขอให้ออฟฟิศใหม่พี่ป๊อปเติบโตอย่างสง่างามแล้วก็สิบแปดนี้ไปเจอกันได้นะครับ Unnerman Stand Alone โรงละครสยามพิฆเนศซื้อตั๋วได้แล้วนะครับ Ticketmelon หนึ่งพันห้าร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน
เออวันนี้ขอบคุณคุณอุ่นมากนะแล้วเดี๋ยวเรารอไก่กันต่อกับคุณโอ่ง
ได้ ครับ
เจอกัน
เจอกันเจอกันครับ
ขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณทุกคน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 
Yummy.
เว้ย เว้ย ไอโอ่งมันร้อน โอ้ยกูว่าแม่งทำเป็นธุรกิจได้นะเนี่ยอย่างนี้ลงทุนเท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ย
ไก่เราซื้อมาแค่สี่ร้อยค่ะพี่สามตัวนี้
สามตัวสี่ร้อย
สี่ร้อย ขายตัวละห้าร้อย
ฮะ
ฮะแต่ว่ามัน
โอ้กำไรใจห่าเลยไอ้เหี้ยเออแล้วลงงี้
นี่ถูกแล้ว
ร้อนร้อน
ไม่เมื่อกี้มันไม่โดนฝั่งนี้
มาเดี๋ยวกูเอานี้ลงให้
อือ
อืม
โดนโดนโดน
อืมและทุกครั้งที่คนดูแม่งดูปองกูลนกก๊อปอ่ะสุดท้ายเราจะได้คำตอบเสมอว่าซื้อแดกเถอะครับ
แต่ว่าอันนี้มันมันดูมีแววกว่าที่เราทำข้าวหลามนะ
โอ้นี่มีแววกว่าเยอะไอสัตว์ไม่มีอะไรแย่แล้วก็ทำข้าวหลามแล้ว
ข้าวหลาม
นี้กูเจอฝนสนจัดก็ไม่มองหน้ากูแล้วนะ เหมือนโกรธกันไปเลยอ่ะ
ตอนนี้เราไม่ต้องกลับแล้วเพราะว่าหนังอ่ะมันไหม้ง่ายใช่ป่ะแต่ว่ามันจะได้ความร้อนจากโอ่งอ่ะ เพราะฉะนั้นเราปิดไว้ให้แค่
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นเอาฝามา
อันนี้คือเวลาอุ่นแล้วนะ
เวลาของพี่อุ่นเราจะมาดูตัวของพี่อุ่นก่อนแล้วพ่อจะเปิดผ้าม่านกัน
ตัวนี้ใช่ไหมใช่ค่ะตัวนี้แหละของพี่อุ่น
ไหนดูดิ สวยแต่ว่าถ้าใช้เวลาของพี่อุ่นก็คือกินแล้วตาออกแสง
เฮ้ยแต่มันแบบมันดูดีนะถ้าแบบ
มันดูดี โอ้
อุ้ย มันยังมีแดงๆอยู่นะเนี่ยเห็นไหม
แต่แบบว่าดูดิถ้ามัน slow cook อะน้ำในตัวไก่มันยังมีอยู่เลยอะ
เฮ้ย
เนื้อชมพูแบบนุ่มๆนะพี่โอ่ง
เฮ้ยถ้ามันหยิบได้วิสุก
วาสนาผู้ใดเนาะ
อันนี้คือสุกแล้ว
เหรอ
แต่ ปลายๆลึกๆอะยังมีแบบความเป็นไก่ดิบอยู่
อ่ะต่อซะหน่อยพี่ว่าอีกสักสิบนาทีได้เรื่อง
ถ้าอีกสิบนาทีแสดงว่าเป็นชั่วโมงครึ่งของ
ของพี่ป๊อป
พี่ป๊อป
อุ้ยของเขามันต้องดีแน่เลยอะ
เห็นไหมบอกแล้ว
ขาแหว่งไปแล้วครับของอุนเดอร์แมน stand alone ถ้าทุกคนสังเกตเห็นคือข้างในมันเริ่มสุกแล้วทีเนี้ยเป็นการรักษาน้ำให้มันอยู่ในตัวไก่แล้วเออการเร่งไฟ
โหนี่เร่งไฟเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยมันจุยซี่มากเลยอะ
อ่ะห้านาทีเดี๋ยวรอตัวของพี่ป๊อป
Five minutes later.
ดูสวยขึ้นมาแล้วอะ
นี่ของ
สวยนะแต่ถ้าถามผมว่าต้องอีกสักนิดนึงว่ะ
อืม
ให้หนังมันแบบ เข้มแปลว่าของไอ้องค์อาจจะถูกต้อง
อืม ไปเราอีกใส่อีกนี่ของพี่ป๊อปผมกลับเอาหนังมาใส่แล้วนะ
เออ
เพราะว่าผมจะได้แบบเวอร์ชันหนังกรอบ
อืม
ของพี่ป๊อปหนึ่งชั่วโมงครึ่งใช่ไหมก็อีกสิบห้าทีเดี๋ยวไปดูตัวของผม
กูว่าแม่งจบสองชั่วโมงแน่เลยว่ะ
ไม่เพราะว่าในคลิปเขาบอก สองถึงสาม เลยพี่
เหรอ
ใช่ครับ
เราต้องบอกอย่างนี้นะว่าในคลิปอ่ะเขา slow cook กว่าเราเยอะเพราะว่าไฟเขาไม่มีเปลวเลยนะ
ใช่เขาเป็นแบบถ่านแล้วก็กบด้วยขี้เถ้าก็คือการอบมันก็คือการ slow cook ให้แบบความร้อนอ่ะมันอบอยู่ในในโอ่งอ่ะเราสังเกตถ้าเป็นอบที่เขาแบบขายกันเยอะๆจริงเขาจะใช้แก๊สใช้แก๊สเข้าไปในหม้อสแตนเลสพี่เพื่อทำเพื่ออบแล้วก็แก๊สมันจะปล่อยมานิดนึงแล้วก็เขาจะเพิ่มท่อเหล็กหรืออะไรสักอย่างนึงให้มันกระจายความร้อนอยู่อยู่เป็นแกนในโผล่ขึ้นมาอีกแล้วไก่ก็จะอยู่รอบแล้วก็มีสแตนเลสที่มันอบไก่อยู่ด้วย
เฮ้ย บุญบั้งไฟ อบโอ่งขาย รวยได้ห่าโอ่ง
ขายใครพี่ก็เห็นอยู่ว่าต่างคนต่างบ้านเขากินแต่เนื้อวัวกัน <laughs> แต่ละบ้านเขาจะมีญาติพี่น้องมาจากอย่างอื่นเขาได้เตรียมกับข้าวขนมจีนอะไรไว้อย่างนี้เหมือนเรา
อืม อืม เดี๋ยวงานใหญ่นะข้างหน้าว่าระเบิดอีกไหมคราวนี้
ผมว่าไม่ระเบิดแน่นอนเพราะว่ามีหนึ่งบั้งด้วยเราจะมีบั้งไฟสิบล้านเพิ่มหนึ่งบั้ง
อืม
อ่ะบั้งไฟปีหน้าเราจะกลับไปแต่ว่าไม่ใช่แค่มีปองกูลยี่สิบสี่กับเลวานดอฟสกี้แล้วมี
อืม
ของใหญ่ไปเลยพี่พี่บอกมา
อ่ะเดี๋ยวเราจะมีนะ เอส พี ดี
อ่า
นะ
เดอะสกา
อ่าบี้เดอะสกา
อ่า
ไมแมนเนตแจ็คแปปโฮ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือมิสเตอร์บีท
โอ้โห แล้วคิดดูเดี๋ยวมิสเตอร์บีทไปทำแบบว่าบั้งไฟหนึ่งบาทกับบั้งไฟราคาหนึ่งล้านเหรียญน่ะ
Yummy. Fifteen minutes later.
โอ้ ลองดิ
หืม
ยังไง
นุ่ม
มันทำไมมันถึงนุ่มวะเพราะมัน slow cook เหรอ
ใช่พี่มันเหมือนเราเอาไปใส่ซองสูญญากาศอะซูวีอะ
อ่า
ดูนะ
แบบลอกแบบ
อร่อย
แบงค์แบงค์มาทดสอบหน่อยดิกินไก่ไม่ได้ทดสอบแทนหน่อย
แบงค์มันสุดยอดมาก
slow cook
นี่ดิอ่ะลองกินธรรมดาก่อนธรรมดาอันนี้เนื้อเปล่า รสชาติของไก่ไม่หายไปเลย
อืม
อยากกินเลยสิ
ไม่เป็นไรไอ้เหี้ย
ลองสักทีไหม
อย่าเลย
พี่ผมอยากให้พี่ลองนิดนึงได้ไหม
แต่กู แต่กูอยากชิมเฮ้ยมึงดูดิมึงดูดินี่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  นี่โอ้โหแบบโอ้โห
คือมันสุกทุกคน
นี่มันไม่ได้แดงแบบไม่สุกนะ
มันแดงสุกมันชมพูอ่ะนี่เดี๋ยวถ้าไม่สุกอะกระดูกไม่มีทางหลุดล่อนนะหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีผมว่ากินได้แต่ถ้าเราอยากกินกรอบอะผมว่าได้อีกนิดนึง
มาเลยอุ่ยมา
พี่หงป้อนด้วยอ่ะพี่หงจะป้อนอ่ะ
พี่โอ๋จะป้อนเหรอ
โอ้ยคิมิโนโตะเอโปเดปอย
นี่มองขวาละแคปช็อต
หนังมันกรอบมาก
อืม
เนื้อมันนุ่มมาก
นีโน่มึงคือน้ำลายวะเนี่ยอยากลองไหมนีโน่
รสชาติมันเหมือนอะไรรู้ป่ะพี่ปีกไก่ลมควันอะ
อืม ระวังร้อนนะหุย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแล้วรีบด้วย
ร้อน เฮ้ย
ดีไหม
คำโตโต โอ้ยมันยังร้อนอยู่เลยอ่ะอุ้ยพี่
เนื้อมันเปื่อย หืม
อร่อยจริงเฮ้ยพี่หมักไก่อร่อย
ทุกคน หูย โอ่งอย่าบอกนะ มึงโดนประจานจากชาวเน็ตเลยนะถ้ามึงแบบแดกหนังไป
มึงก็ไปถ่ายทางอื่นก่อนสิ
นี่หนังเต็มเต็ม อืม
เนื้อที่มันหมักอยู่ตรงหนังอะความหอมตะไคร้ขมิ้นอะแม่งคือ the best ที่ทุกคนคิดว่าเนื้อไก่มันฝืดมันเหนียวอะเพื่อนแค่นุ่มมากอยากลองตรงอกเลยอะพี่ลองจิ้มดูอกมันยังนุ่มอยู่เลยอะมันเหมือนอกไก่ซูวีมา
โอ้จริงคือเวลาที่คนกินอกไก่แล้วรู้สึกว่ามันแข็งมันด้านอ่ะมันเป็นเพราะวิธีการอบที่มัน
อืม
overcook
ใช่
แต่เนี้ยมันเป็น slow cook แล้วมันแบบ
อืม อะอย่างที่บอกว่าตามที่เขาร้านเขาขายเขาอาจจะเร่งไฟเพื่อแบบทำรอบทำเขาต้องทำขายใช่ป่ะแต่ว่าเนี่ยเราทำด้วยความไม่รู้แต่แม่งเสือกดีอ่ะ
อืม อืม เกือบสองชั่วโมงคือทุกคนถ้าคุณเป็นคนใฝ่หาความของแดกและหาของอร่อยลองเลยสูตรนี้โอเค
อืม มึงเอาหมูคอหมูย่างให้เขากินหน่อยนะกูเห็นเขากลืนน้ำลายแล้ว
ไม่ก็เลยจะบอกว่าพี่ป๊อปวันนี้เรามีสมนาคุณให้
โอ้มีคอหมูย่างโอเค ไอ้คุณแล้วคุณนึกเป็นไก่แล้วกันอันนี้ อืม
แล้วพี่
อืมอืมอร่อยวันนี้ขอบคุณมากๆนะขอบคุณคุณโอ่งด้วยนะที่มาร่วมกันสนุกสนานกันในวันนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับทุกคน อุนเนอร์แมน Stand Alone นะครับสิบแปดพฤศจิกายนสนุกแน่นอนเอาเนี่ยพาเข้ามาสนุกสนานกันแล้วก็เห็นกันแล้วว่าความธรรมชาติของไออุนมันน่ารักนะอยากให้ทุกคนไปดูกันแล้วก็ไปเจอกันใหม่เดี๋ยวเราจะนั่งกินตรงนี้ถ่ายกล้องตั้งทิ้งไว้เลยไป
Yummy.
นี่ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
นี่ถ้าทานตอนนี้เลยอร่อยเลยครับ
ทำเองเลยเหรอคะ
ร้อนๆเลยครับเพิ่งออกจากโอ่งเลย
เพิ่งอบตรงนี้เลยครับ
เก่งจังเลยอ่ะ
ตัวเอง อันนี้ของของบ้านนี้จ้าอันนี้พี่หั่นไม่เก่งเองนะมันเลยดูแบบแหว่งแหว่ง
อุ๊ย
<laughs>